ดีท็อกง่ายๆกับ VeggiesPlus เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีพรีไบโอติก ซึ่งเป็นอาหารของโปรไบโอติก เป็นแบคทีเรียในลำไส้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โปรไบโอติก จะทำให้ปริมาณแบคทีเรียในลำไส้ชนิดดีหรือชนิดที่ให้คุณ มีมากขึ้น ป้องกันไม่ให้ แบคทีเรียที่ให้โทษมาครองลำไส้ ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบ ติดเชื้อ และเกิดโรคระบบทางเดินอาหารต่างๆ เช่น ท้องร่วง ลำไส้แปรปรวน ภูมิแพ้ VeggiesPlus เป็นตัวช่วยให้ผู้ที่ทานอาหารจำพวกผักและผลไม้ไม่เพียงพอ ได้เสริมพรีไบโอติกให้กับร่างกาย เพราะการกิน VeggiesPlus ช่วยให้ร่างกายได้รับปริมาณไฟเบอร์ และสารสำคัญเทียบเท่าผักและผลไม้ สองจุดห้า กิโลกรัม ช่วยล้างลำไส้ ล้างสารพิษ ปรับสมดุลการขับถ่าย เสริมภูมิคุ้มกัน ดีท็อกลำไส้ ให้สะอาดหมดจด ด้วยเส้นใยอาหารจากพืชผักผลไม้ สุขภาพดีเริ่มต้นที่การขับถ่ายนะคะ หญิงแนะนำเลยค่ะ